อะธัมโม จะวินาโส
วัดบึงกระจับ ตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราโดยพระครูภาวนาวีรคุณ เจ้าอาวาส ขอกราบอาราธนา นิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ เข้าอยู่ปริวาสกรรม ขอเจริญพร เชิญชวน สาธุชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดและขอเชิญชวน สาธุชนทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุน สร้างกุฏิรับรองพระเถระทรงไทย ระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 มกราคม พุทธศักราช 2568 กำหนดการ 9 มกราคม ขอปริวาส 12 มกราคม ขอมานัต 13 นาฬิการ่วมพิธีทอดพระป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิรับรองพระเถระทรงไทย 17 มกราคม ขอเชิญสาธุชน ท่านที่ดวงตก ดวงอับ ดวงไม่ดี ราศีไม่แจ่มใส เข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมี เสริมโชค เสริมลาภให้มีแต่โชคดี ตลอดปีและตลอดไป เริ่มพิธีเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป 18 มกราคม ออกอับผ่าน การเดินทางสะดวก สังฆกรรมดี สถานที่สัปปายะธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ และขอเชิญท่านผู้ใจกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี เจ้าภาพภัตตาหารข้าวต้ม น้ำดื่ม น้ำปานะ เจ้าภาพกัณฑ์เทศน์บูชาธรรม เจ้าภาพอื่น ๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังบุญของท่าน ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา 10 นาฬิกาของทุกวัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ 0818642254 ผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 402-320-9920 ชื่อบัญชีพระเกรียงศักดิ์เข็มมนทา ร่วมสร้างบุญทานบารมี ณวัดบึงกระจับในครั้งนี้ ได้บุญบารมี มหากุศลใหญ่